สวัสดีครับ กระผม นายสุรวิทย์บุญมาวงษา
และผมนายชนะศักดิ์ เอื้อทิตย์สกุล
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงาน ภาพยนตร์สั้นเรื่อง Blank slate ผ้าขาว เพื่อสร้างความตระหนักถึงการทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจ ก่อนอื่น ผมขออธิบายคำว่า การทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจก่อนนะครับ การทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจในที่นี้ หมายถึง ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการใช้ร่างกายและคำพูด เช่น การชกต่อย ทุบตี การพูดจาเยาะเย้ยเหยียดหยาม ล้อเลียน ซึ่งการกระทำเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อร่างกาย เช่น ทำให้มีอาการบาดเจ็บ มีรอยแผลฟกช้ำ และยังส่งผลกระทบต่อจิตใจด้วย เช่น รู้สึกวิตก มีอาการซึมเศร้า มีปัญหาในการเข้าสังคม สำหรับที่มาและความสำคัญ สถิติในปัจจุบันพบว่ากลุ่มอาชีพที่ถูกทำร้ายร่างกายมากที่สุด คือนักเรียนนักศึกษา คิดเป็น60.9%ของทุกอาชีพในประเทศไทย และยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกด้วย ผู้จัดทำจึงจัดทำภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้น เพื่อให้ผู้ชมตระหนักถึงปัญหา และเข้าใจถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์สั้น เรื่อง Blank slate ผ้าขาว เพื่อสร้างความตระหนักถึงการทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจ 2. เพื่อประเมินคุณภาพของภาพยนตร์สั้นเรื่อง Blank slate ผ้าขาว โดยผู้เชี่ยวชาญ และ 3. เพื่อประเมินความพึงพอใจที่มีต่อภาพยนตร์สั้นเรื่อง Blank slate ผ้าขาว โดยกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มเป้าหมาย ประชากร คือนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 จำนวน 340 คน กลุ่มตัวอย่างจะได้มาจากประชากร คือนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 จำนวน 181 คน โดยวิธีการสุ่มอย่างง่าย ตามเกณฑ์การสุ่มตัวอย่างของเครซี่และมอร์แกน เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา 1. ภาพยนตร์สั้นเรื่อง Blank slate ผ้าขาว เพื่อสร้างความตระหนักถึงการทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจ 2. แบบประเมินคุณภาพของภาพยนตร์สั้นเรื่อง Blank slate ผ้าขาว โดยผู้เชี่ยวชาญ และ 3. แบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อภาพยนตร์สั้นเรื่อง Blank slate ผ้าขาว โดยกลุ่มตัวอย่าง
ขั้นตอนการผลิตผลงานแบ่งเป็น 3 ขั้นตอน 1. Pre-production ทางผู้จัดทำได้มีการรวบรวมข้อมูลจากเอกสารต่างๆ เพื่อนำมาสร้างบทของภาพยนตร์สั้น โดยได้มีการปรึกษาเนื้อหากับนักจิตวิทยาด้านการปรึกษา จนบทของภาพยนตร์สั้นเสร็จสมบูรณ์ ต่อมาได้มีการออกแบบสตอรี่บอร์ดและ shooting script เพื่อใช้ในการถ่ายทำ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว ทางผู้จัดทำได้ทำการคัดเลือกนักแสดง และค้นหาสถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำ หลังจากคัดเลือกนักแสดงและสถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางผู้จัดทำได้ทำการวางแผนตารางการถ่ายทำของภาพยนตร์สั้น 2. Production ทางผู้จัดทำได้ลงสถานที่เพื่อทำการถ่ายทำภาพยนตร์สั้น จึงทำการถ่ายทำตามตารางการถ่ายทำที่ได้ทำขึ้น โดยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบท มุมกล้องตามสถานการณ์ต่างๆ 3. Post Production หลังจากผู้จัดทำได้ทำขั้นตอน Production เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางผู้จัดทำได้ทำการคัดเลือกวิดีโอที่ใช้ได้ แล้วนำเข้าสู่กระบวนการตัดต่อ โดยใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro ซึ่งกระบวนการตัดต่อจะมีการลำดับภาพให้ตรงกับสตอรี่บอร์ดที่ได้จัดทำขึ้น และได้นำเสียงของวิดีโอไปทำการปรับแต่งเสียงให้มีคุณภาพขึ้น โดยใช้โปรแกรม Adobe Audition หลังจากนั้นทางผู้จัดทำได้ใช้โปรแกรม DaVinci Resolve ในการปรับแต่งสีของวิดีโอให้มีความเหมาะสมตามสถานการณ์ต่างๆ การประเมินคุณภาพของสื่อภาพยนตร์สั้น เรื่อง Blank Slate ผ้าขาว เพื่อสร้างความตระหนักถึงการทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยผู้เชี่ยวชาญ ผู้จัดทำจะนำสื่อดังกล่าวมาทดสอบหาคุณภาพ โดยผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด 4 ท่าน และนำผลของการประเมินที่ได้มาหาค่าเฉลี่ยของคะแนน ผลการประเมินคุณภาพของภาพยนตร์สั้น โดยผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อหา จากตารางพบว่าคุณภาพด้านเนื้อหา มีคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.40 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0 ผลการประเมินคุณภาพของภาพยนตร์สั้น โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อ จากตาราง พบว่าคุณภาพด้านสื่อในหัวข้อการประเมินด้านวิดีโอ มีคุณภาพอยู่ในระดับดี มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.20 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.55 จากตารางพบว่าคุณภาพด้านสื่อในหัวข้อการประเมินด้านการตัดต่อ มีคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.25 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.54 จากตารางพบว่าคุณภาพด้านสื่อในหัวข้อการประเมินด้านเสียง มีคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.50 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.43 จากตารางพบว่าคุณภาพด้านสื่อของภาพยนตร์สั้นเรื่อง Blank Slate ผ้าขาว เพื่อสร้างความตระหนักถึงการทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจ มีคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.32 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.51 คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ 1. การถ่ายทำ สีของวิดีโอ ขนาดภาพ มุมกล้อง มีการออกแบบและพัฒนาได้ดี 2. เสียงนักแสดงและเสียงประกอบ เก็บรายละเอียดของงานเสียงมาได้อย่างดี 3. หากเพิ่มในส่วนของ acting ตัวละคร ให้มีการใช้ความรุนแรงมากขึ้น จะทำให้เข้าถึงอารมณ์ของผู้ดูได้ยิ่งขึ้น 4. เราควรมีเนื้อเรื่องที่ทำให้คนดูไปคิดต่อเองว่าตัวเอกจะทำอะไรจะเป็นยังไงต่อไป จากตารางพบว่าความพึงพอใจในหัวข้อการประเมินด้านเนื้อหา มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.48 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.62 จากตารางพบว่าความพึงพอใจในหัวข้อการประเมินด้านวิดีโอ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.51 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.63 จากตารางพบว่าความพึงพอใจในหัวข้อการประเมินด้านเสียง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.50 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.62 จากตารางพบว่าความพึงพอใจที่มีต่อภาพยนตร์สั้น เรื่อง Blank Slate ผ้าขาว เพื่อสร้างความตระหนักถึงการทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.50 และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.62 ข้อเสนอแนะในการนำวิจัยไปใช้ 1. นำสื่อไปเปิดเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับความรุนแรงทางด้านร่างกายและจิตใจ 2. เป็นแนวทางในการศึกษากระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นได้ ข้อเสนอแนะสำหรับการทำวิจัยครั้งต่อไป 1. ควรศึกษาปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการผลิตภาพยนตร์สั้น เพื่อเป็นวัตถุประสงค์ในการถ่ายทำงานวิจัยที่เหมาะสมที่สุด 2. ควรศึกษาทฤษฎีต่างๆ ที่มีผลเกี่ยวกับการผลิตภาพยนตร์สั้น เพื่อให้มีความทันสมัย และเป็นแนวทางให้ผู้ชมได้ดีขึ้น ปัญหาและการแก้ไขปัญหา ปัญหา 1. สถานที่ในการถ่ายทำเกิดปัญหาจึงไม่สามารถถ่ายทำต่อได้ 2. นักแสดงไม่ว่างในวันถ่ายทำ การแก้ปัญหา 1. ค้นหาสถานที่ใหม่ที่สะดวกและเหมาะสม หรือใกล้เคียงกับสถานที่เก่า 2. เปลี่ยนบทให้มีความเหมาะสมตามสถานการณ์ที่ได้คิดขึ้นมาใหม่
ขอจบการนำเสนอโครงงาน ภาพยนตร์สั้น เรื่อง Blank slate ผ้าขาว เพื่อสร้างความตระหนักถึงการทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ